เห็นพร้อมกันครั้งแรกเปิดแชทมอดคุยดีจะโกเรื่องล่าสุดไร้การตอบกลับ ยากจะทำใจกับการจากไปของดีเจโกตรินเรืองกิจรัตนกุลหลังตกตึกเสียชีวิต ครอบครัวนำร่างไปบำเพ็ญกุศลที่วัดปริวาสราชสงครามท่ามกลางคนบันเทิงไปร่วมงานอาลัยจำนวนมาก ล่าสุดทางด้านนักร้องรุ่นพี่มอดปฏิภาณปฐวีการได้เคลื่อนไหวถึงดีเจโก โดยโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวแอดมอสแพทธิพันธ์เผยแชทที่คุยกับดีเจโกเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรื่องเปิดเพลง เรื่องลูกและอวยพรวันเกิดพร้อมแคปชั่นระบุว่าคิดถึงน้องนะโกจะเก็บความรู้สึกดีๆตลอดไป หลับให้สบายนะจากเจ้าของเพลงเหลวไหลที่ทุกคนมอบให้น้องคงไม่มีคำว่าสายอีกต่อไป พี่เป้เปิดเพลงนี้ก็คิดถึงเหมือนกันเฮียร้องเพลงนี้คงคิดถึงน่าดู ปอลอเฮียส่ง ดี เอ็ม ไปสุขสันต์วันเกิดยังไม่ตอบเลยนะ ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับต่างคอมเมนต์บอกคิดถึงดีเจโกจำนวนมาก